สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Auto Fighter อีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกยานเกราะแนวคิดล้ำสมัยที่มีชื่อว่า Ultimate Tank Fighter ซึ่งเป็นรถถังรบยุคใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองสนามรบสมัยใหม่ด้วยการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างพลังการยิง เทคโนโลยีขั้นสูงการป้องกันและความคล่องตัวโดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Ultimate Tank Fighter มีดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลังตัวถังมีรูปทรงเตี้ยลาดเอียงเพื่อลดการตรวจจับสร้างจากเกราะคอมโพสิตขั้นสูงผสานกับกรอบปฏิกิริยาและแผ่นเกราะแบบ modular ที่สามารถปรับเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ตามภารกิจ ป้อมปืนมีความล้ำสมัยแข็งแกร่งและติดตั้งปืนใหญ่หลักอเนกประสงค์ที่มีความแม่นยำสูง สามารถยิงกระสุนพลังงานจนกระสุนอัจฉริยะนำวิถีและกระสุนฝึกซ้อมได้ภายนอกยังติดตั้งป้อมอาวุธควบคุมระยะไกล เครื่องยิงลูกระเบิดควันระบบพรางความร้อนเพื่อลดลายเซ็นความร้อนช่วงล่างและตีนตะขาบเสริมความแข็งแรงพร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับตัวได้ และกล้องเซ็นเซอร์รอบคันที่จัดวางอย่างชาญฉลาดเพื่อให้มองเห็นสถานการณ์รอบด้านแบบ 360 องศาเมื่อเข้าสู่ภายในตัวรถห้องโดยสารของ Ultimate Tank Fighter ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ความปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าของลูกเรือ โดยใช้ห้องควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบควบคุมทั้งหมดแสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสและคันบังคับสไตล์จอยสติ๊กที่นั่งลูกเรือเป็นแบบดูดซับแรงกระแทกเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนจากภูมิประเทศขรุขระ ระบบควบคุมอุณหภูมิช่วยให้ทำงานได้ดีในทุกสภาพอากาศ และระบบลดเสียงรบกวนช่วยให้การสื่อสารภายในชัดเจน รถถังคันนี้สามารถใช้ลูกเรือจำนวนน้อยลงได้ด้วยระบบอัตโนมัติขั้นสูง และในบางโหมดสามารถควบคุมจากระยะไกลหรือทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติได้ พื้นที่จัดเก็บภายในถูกออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับกระสุนเสบียงและอุปกรณ์ซ่อมบำรุงโดยยังคงขนาดที่กระทัดรัดและปลอดภัย ด้านสมรรถนะ Ultimate Tank Fighter โดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงบิดสูงอัตราเร่งรวดเร็วและระยะปฏิบัติการที่ยาวนานระบบส่งกำลังขั้นสูงช่วยให้เคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นทั้งในทะเลทรายภูเขาหิมะและพื้นที่เมืองความเร็วสูงสุดถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถถังระดับนี้และระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติช่วยรักษาเสถียรภาพขณะยิงขณะเคลื่อนที่ ระบบควบคุมการยิงขั้นสูงผสาน AI ช่วยเล็งเป้าหมายกล้องความร้อนระบบมองกลางคืนและการเชื่อมต่อข้อมูลสนามรบทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพทัศนวิสัยต่ำ ด้านความปลอดภัย Ultimate Tank Fighter ให้ความสำคัญอย่างมากด้วยการป้องกันหลายชั้น เกราะถูกออกแบบมาเพื่อต้านทานภัยคุกคามสมัยใหม่ระบบป้องกันเชิงรุกสามารถตรวจจับและสกัดกั้นอาวุธที่พุ่งเข้ามาก่อนถึงตัวรถ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติช่วยปกป้องลูกเรือในกรณีเกิดความเสียหายภายใน พื้นรถแบบต้านแรงระเบิดช่วยลดผลกระทบจากทุ่นระเบิด และระบบควบคุมสำรองหลายชุดทำให้รถยังสามารถปฏิบัติการได้แม้บางระบบเสียหาย นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารเข้ารหัสเพื่อปกป้องข้อมูลทางทหาร จุดขายสำคัญของ Ultimate Tank Fighter คือโครงสร้างแบบ modular ที่อัปเกรดได้ง่าย ระบบไฮบริดที่ช่วยลดการใช้น้ำมันแอร์ละลายเซนความร้อน ระบบ AI ที่ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของลูกเรือโดยไม่แทนที่มนุษย์ การรับรู้สถานการณ์รอบคันแบบเต็มรูปแบบ และความสามารถในการเชื่อมต่อกับโดรนและยานรบอื่นๆ เพื่อปฏิบัติการร่วมกันอีกหนึ่งจุดเด่นคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถปรับให้เหมาะกับการรบแนวหน้า ภารกิจสนับสนุนหรือการฝึกซ้อมเมื่อพูดถึงราคา Ultimate Tank Fighter ถือเป็นการลงทุนระดับพรีเมียมเนื่องจากเทคโนโลยีและวัสดุขั้นสูง โดยคาดว่าราคาต่อคันอาจสูงถึงหลายสิบล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าแพ็กเกจการฝึกและระบบสนับสนุนแต่ต้นทุนนี้คุ้มค่าในระยะยาวด้วยค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่า ความอยู่รอดที่สูงกว่าและความสามารถอเนกประสงค์ตลอดอายุการใช้งาน สรุปแล้ว Ultimate Tank Fighter คือภาพสะท้อนของสงครามยานเกราะยุคใหม่ที่รวมพลังการยิง การป้องกันปัญญาประดิษฐ์และความยืดหยุ่นไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่เป็นระบบการรบครบวงจรที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความท้าทายในปัจจุบันและอนาคต หากคุณชอบรีวิวเชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Thai auto Fighter เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ยานรบและยานพาหนะทรงพลังในครั้งต่อไป